สวัสดีครับ ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Dragon Keeper ผู้พิทักษ์มังกร ปี สองพันยี่สิบสี่ ตามที่คุณสอบถามมาครับ DUKNNA ได้ทำการสปอยหนังเรื่องนี้ โดยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อนานมาแล้วเหล่าแห่งเวทมนต์ความตายได้ทำสงครามเพื่ออำนาจและการปกครองทำให้มนุษย์และเหล่ามังกรต้องร่วมมือกัน และสร้างพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่สามารถสื่อสารกับมังกรได้ถูกเรียกว่าผู้พิทักษ์มังกร ซึ่งไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่ง แต่มีพลังใจที่กล้าแกร่ง อย่างไรก็ตาม หลังได้รับชัยชนะจักรพรรดิที่เคยได้รับการปกป้อง กลับอิจฉาในพลังของมังกรและผู้พิทักษ์ จึงออกล่ามังกรเพื่อครอบครองพลังอำนาจ พวกเขาจับมังกรขังทรมาน ดูดซับพลังงาน และใช้แรงงาน จนกระทั่งทุกวันนี้แทบไม่หลงเหลือมังกรหรือผู้พิทักษ์ให้เห็น แม้ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่ามังกรหายไปหมดสิ้นแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่ เพราะยังมีการซื้อขายเลือดมังกรเกิดขึ้นในป่าและหุบเขา ตัวละครหลักและจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ผิงเป็นเด็กสาวกำพร้าที่ถูกใช้แรงงานในป้อมปราการแห่งหนึ่ง เตียว ชายสวมหมวกฟางที่มาซื้อเลือดมังกร เขาเชื่อว่าเลือดมังกรสามารถรักษาโรคของเขาและแม่ได้ แม่ของเตียวเป็นหนึ่งในนักเวทมนต์แห่งความตายที่รอดชีวิตจากสงคราม และเตียวเองก็มีชะตากรรมเดียวกันกับแม่ แต่เขาไม่ยอมรับลิขิตชีวิตนี้ จึงพยายามเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเอง ผิงได้รับการเลี้ยงดูจากคุณยาย และมีเพื่อนสนิทเป็นหนูชื่อฮาวา ทั้งคู่เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน ในแต่ละเดือนคุณยายของผิงมีหน้าที่แบกตะกร้าขนาดใหญ่ที่มีอาหารขึ้นไปบนเขาชัน เพื่อหย่อนลงไปในคุกด้านล่าง ซึ่งเป็นพิธีที่พ่อค้าไม่ให้ความเคารพ ผิงสงสารคุณยายที่แก่ชราจึงขอทำหน้าที่แทน และด้วยพลังใจที่ล้นเหลือ เธอสามารถแบกตะกร้านั้นขึ้นไปได้ วันหนึ่ง ฮาวาเผลอตกลงไปในตะกร้าอาหารที่ถูกเทลงไปในหลุมลึก ผิงพยายามช่วยเพื่อน จึงแอบย่องไปหย่อนเชือก แต่หลุมนั้นลึกมากทำให้เธอตกลงไปและบาดเจ็บที่มือ ในหลุมนั้นผิงได้พบกับมังกรเพศเมียตัวใหญ่ ซึ่งใช้พลังออร่าสีฟ้าปกคลุมตัวผิง และรักษาบาดแผลของเธออย่างง่ายดาย ผิงได้เห็นไข่มังกรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง มังกรเพศเมียตัวนั้นบอกผิงว่า เขาชอบเธอ เขาชื่อว่าไคและเขาจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง ไคพร้อมที่จะฝักแล้ว แต่ต้องพาไปที่ถ้ำพิเศษแห่งหนึ่งเท่านั้น ที่สามารถทำลายเปลือกไข่มังกรได้ มังกรเพศเมียได้มอบพลังทั้งหมดให้ผิง และบอกว่าพวกข้ารอเจ้ามานานแล้ว นั่นคือเหตุผลที่พวกข้าไม่หนีไป ก่อนจะขอร้องให้ผิงเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง โดยช่วยไขไค ผิงตื่นขึ้นมาและพบว่ามันเป็นความฝัน แต่สร้อยคอของเธอเรืองแสงและมีการสั่นสะเทือน ไม่นานมังกรเพศเมียก็สิ้นใจลงพ่อค้าและลูกน้องมาเคลื่อนย้ายศพมังกรไปหาย โดยหั่นเป็นชิ้นเหมือนผักปลา ผิงเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดและรู้ดีว่าหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ตกมาอยู่บนมือของเธอแล้ว การเผชิญหน้ากับเตียวและพลังชี ต่อมาเตียวซึ่งได้แทรกตัวเข้ามาเป็นท่านอ๋องในวัง เขาสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับในตัวผิง ในห้องขังมังกรเหลือเพียงดันซี มังกรแก่ดุร้ายตัวสุดท้าย เตียวใช้ผิงเป็นตัวประกันข่มขู่ดานซี เพื่อให้ดานซีเข้ากรงเหล็กที่พลังเวทไม่สามารถใช้ได้ ผิงเกิดอารมณ์โกรธเกรี้ยวและเผลอระเบิดพลังออกมาทำให้ดานซีหลบหนีจากกรงขัง และส่งไข่มังกรใบสุดท้ายให้ผิง ผิงใช้โอกาสชุลมุนหนีไป พร้อมกับไข่ แต่ก็ถูกเตียวตามทัน และพ่ายแพ้จากการถูกแมลงที่เตียวควบคุมกัดจนสลบ ดานซีช่วยผิงไว้ได้ แต่ไม่สามารถช่วยไข่มังกรใบสุดท้ายได้ เพราะปีกบาดเจ็บจึงต้องหนีไปก่อน ท่านแม่ทัพได้ไข่มังกรไปที่วัง เพราะรู้ว่ามีค่ามากกว่ามังกรหลายเท่า เตียวไม่พอใจแต่เก็บอาการไว้ เพราะเขาต้องการไข่มังกรมารักษาโรคและครอบครองพลังอำนาจทั้งหมดเหมือนนักเวทมนต์ในอดีต ผิงตื่นขึ้นมาและพบว่าเธอสามารถสื่อสารกับดานสีได้ด้วยพลังจิต แม้ผิงจะไม่ยอมรับโชคชะตาที่ต้องเป็นผู้พิทักษ์มังกร แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกมากนัก พวกเขาจึงเริ่มต้นเดินทางไปที่ฉางอันเพื่อช่วยไข่ ผิงได้เรียนรู้ว่าพลังสีฟ้าหรือพลังชีสถิตอยู่